เรามาต่อกันเลยในข้อที่ 91 นะคะ ข้อ 91 พี่อ่านคำสั่งให้ฟังก่อนนะ Directions: Choose the alternative that is the closest in meaning to the underlined word. แปลว่าอะไรคะ เขาบอกว่าให้เลือกตัวเลือกที่มีความหมายใกล้เคียงกับคำที่ขีดเส้นใต้มากที่สุด คำว่า alternative ค่ะน้องคะ มีคำอื่นอีกไหมคะ ที่นอกจากคำนี้ที่แปลว่าตัวเลือกทางเลือกค่ะ มีคำว่าอะไรอีกบ้าง Alternative, choice, option. Alternative, choice, option แปลว่าตัวเลือกหรือทางเลือกค่ะ Underlined แปลว่าอะไรคะ Underline แปลว่า ขีดเส้นใต้ค่ะ Under คือใต้ถูกปะ line แปลว่าเส้นค่ะ Underlined ก็คือที่ขีดเส้นใต้ Underlined word ก็คือคำที่ขีดเส้นใต้นั่นเอง Alternative, option, choice. Alternative, option, choice แปลว่าอะไรคะ ตัวเลือกทางเลือกค่ะ Underlined แปลว่าที่ขีดเส้นใต้ Under แปลว่าใต้ถูกปะ line แปลว่าเส้น Underlined ก็คือเส้นที่อยู่ข้างใต้คือที่ขีดเส้นใต้นั่นเองค่ะ ท่องพร้อมกัน 3 4 Alternative, option, choice. Alternative, option, choice แปลว่าอะไรคะ ตัวเลือกทางเลือก Underlined ค่ะ Under แปลว่าใต้ line แปลว่าเส้น Underlined เลยแปลว่าเส้นที่อยู่ข้างใต้ จึงแปลว่าอะไรคะ ที่ขีดเส้นใต้นั่นเอง ทันไหมเอ่ย ทันเนอะสองคำค่ะ เพียวออกได้ปะ เสร็จปะ Alternative, option, choice แปลว่าตัวเลือกทางเลือก Underlined แปลว่าที่ขีดเส้นใต้ ทันปะคะ เอาออกนะ ข้อ 91 ค่ะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า Mara said he was improperly fined last year based on what he said were false allegations that he had assaulted an airport executive ขอโทษค่ะ โอเค แปล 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 พี่ให้เวลาน้องแปล1 นาที เสร็จปะจะ1นาทีแล้วนะ แปลน่าจะเสร็จแล้วนะคะ น้องคะ พี่ให้เวลา1นาทีนี่คือให้น้องแปลนะ อย่านั่งเฉยๆนะ พี่ตั้งใจจะฝึกนะคะ เพราะตอนแบบเวลาน้องสอบจริงอย่างที่พี่พูดไปหลายครั้งแล้ว คือตอนน้องสอบจริงมันไม่มีพี่มานั่งแปลให้แน่นอน แล้วไม่มีใครมาแปลให้น้อง น้องต้องฝึกแปลนะ คือแปลช่วงแรกอาจจะยังไม่ชิน อาจจะยังแปลไม่ได้ อาจจะยังแปลเราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย เป็นปกติอยู่แล้ว คือไม่มีใครแบบฝึกครั้งแรกปุ๊บได้ปั๊บ ไม่มีทางน้อง คือมันต้องฝึกหลายๆครั้ง แล้วมันก็จะค่อยๆคล่องขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นก็ลองฝึกดูนะคะ ลองฝึกดู มันอาจจะยากนิดนึงในช่วงแรก อาจจะยังแปลไม่คล่องช้าอะไรเงี้ย ก็ลองดูไปเรื่อยๆ มันก็จะคล่องเองอะ อย่างตอนแรกเวลาน้องแปลข้อหนึ่งเนี้ย น้องอาจจะใช้เวลาแปล2นาที ต่อไปพอแปลเรื่อยๆ มันก็จะลดลงเป็นนาทีครึ่ง เหลือนาทีนึง เหลือครึ่งนาทีอะไรเงี้ย จนในที่สุดน้องจะสามารถอ่านไปแล้วแปลไปพร้อมกันได้เลยอะ พอน้องอ่านจบน้องจะสามารถแปลออกมาได้เลย มันก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นก็ฝึกนิดนึงนะคะ ช่วยกันนะ โอเคค่ะ พี่แปลนะ คือที่พี่พูดมาคือให้เวลาน้องที่ยังแปลไม่ทันให้ได้แปลต่ออีกสักนาทีหนึ่ง แล้วตอนนี้พี่คิดว่าพี่ให้เวลาข้อนี้ประมาณ2นาทีแล้ว เพราะฉะนั้นพี่แปลเลยนะคะ เขาบอกว่า Maurer เนี่ยกล่าวว่า เดี๋ยวนะ พี่แปลไม่ได้อะถ้าพี่แปลแล้ว ไม่ใช่หมายความว่าพี่แปลข้อนี้ไม่ได้นะ แต่หมายถึงพี่แปลตอนนี้ไม่ได้ เพราะถ้าพี่แปลน้องจะรู้ทันทีว่าอีกคำนี้หมายความว่ายังไง น้องก็สามารถเลือก choice ได้เลยอะ เพราะฉะนั้นพี่จะแปล choice ให้ก่อน แล้วให้เวลาน้องอีก1นาทีในการเติมว่าจะเอาข้อไหน โอเคปะลองเติมดูนะ choice นะคะ ข้อแรกคือ attack ข้อ B invade ข้อ C motivated ข้อ D science แปลว่าอะไรคะ น้องบอกพี่หนูไม่ได้สักคำอะไรเงี้ย เริ่มจากคำแรก attack แปลว่าอะไรคะน้องคะ attack แปลว่าจู่โจมโจมตี เท่ากับคำว่า assail charge attack assail charge แปลว่าจู่โจมโจมตี เสร็จปะ Attack assault charge attack assault charge แปลว่าจู่โจมโจมตีค่ะ ตัวต่อมา เสร็จเนาะ ตัวต่อมา invade invade แปลว่าอะไรคะ บุกรุกค่ะ ตัวต่อมาค่ะ motivated ข้อ 4 motivate แปลว่าอะไรคะ กระตุ้นค่ะ ตรงกับคำว่า motivate activate stimulate motivate activate stimulate rouse arouse motivate activate stimulate rouse arouse ท่องพร้อมกัน3 4 motivate activate stimulate rouse arouse motivate activate stimulate rouse arouse ท่องพร้อมกันค่ะ3 4 กระตุ้นมีคำว่าอะไรบ้างคะ motivate activate stimulate rouse arouse motivate activate stimulate rouse arouse แปลว่าอะไรคะ แปลว่ากระตุ้นคำว่าจู่โจมโจมตีมีคำว่าอะไรบ้างคะ ท่องพร้อมกัน attack assault charge attack assault charge แปลว่าอะไรคะ จู่โจมโจมตี ทันปะ เปลี่ยนแผ่นนะ เสร็จนะคะ choice ข้อสุดท้ายค่ะคำว่า seize แปลว่าจับคว้าฉกฉวยเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ Seize แปลว่าจับคว้าฉกฉวยเอาไว้ โอเคค่ะ พี่แปลความหมายครบทั้งข้อ 4 choice แล้ว A B C และ D attack invade motivate seize เพราะฉะนั้นนะคะ ลองเติมด้วยตนเองเนาะ ตอบข้ออะไรดีนะคะ A B C หรือ D dog พี่ให้เวลา 1 นาทีค่ะเห็นเนาะ ตอบข้ออะไรกันบ้างคะ ใครตอบข้อ A ข้อ B มีปะ C cat ล่ะคะ D dog มีไหม โอเค พี่จะแตกคำศัพท์ให้ก่อนค่ะ พี่เชื่อว่าพอแตกคำศัพท์ปุ๊บน้องทุกคนจะสามารถตอบได้อย่างรวดเร็ว อันนี้นะคะข้อ 91 พี่แปลให้เลยแล้วกันเนาะเราจะแตกคำศัพท์ทีเดียวค่ะ เขาบอกว่ามาเรอร์กล่าวว่าเขาเนี่ยนะถูกไล่ออกอย่างไม่เหมาะสมปีที่แล้วค่ะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากสิ่งนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นข้อกล่าวหาที่ผิดนะว่าเขาอะไปเหมือนกับ blah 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 assault ผู้บริหารของสนามบินอือฮึ คือเขาถูกไล่ออกเนื่องจากข้อกล่าวหาที่ผิดที่ว่าเขาไป blah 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 ผู้บริหารสนามบินค่ะ blah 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 นั่นคือพี่เว้นให้น้องเติม โอเคปะเดี๋ยวรอแปลทั้งหมดน่าจะฟังรู้เรื่องมากกว่านี้นะคะ ตรงนี้แปลแล้วพอมันขาดคำหนึ่งก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ พี่ว่าน้องหลายคนน่าจะตอบได้แล้วแหละ ไหม ใช่ไหมเออ เดี๋ยวเราค่อยเฉลยทีเดียวนะคะคำว่า improperly แปลว่าอะไรคะ im แปลว่าไม่ ถูกปะ proper แปลว่าอะไรคะ proper แปลว่าเหมาะสมค่ะ improperly เลยแปลว่าอะไรคะ อย่างไม่เหมาะสม Fire แปลว่าอะไรคะ ไล่ออกค่ะ เห็นตัวนี้ไหมคะ verb to be บวกกับ verb ช่อง 3 แปลว่าเขาไม่ได้ไล่ตัวเองออกค่ะ แต่ Maurer เขาถูกไล่ออกนั่นเอง เห็นป่ะ verb to be บวก verb ช่อง 3 เป็นอะไรคะ เป็น passive voice ค่ะ passive voice แปลว่าอะไรคะจำได้ไหม ประธานถูกกระทำ เมื่อประธานถูกกระทำ เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ Maurer เขาไม่ได้ไล่ตัวเองออก แต่เขาถูกคนอื่นไล่ออกนั่นเอง ทันไหมเอ่ย ทันเนาะ เดี๋ยวทวนตรงนี้ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ขอแตกคำศัพท์ก่อนค่ะคำว่า fire fire นี่นะคะ เป็นคำนามแปลว่าไฟใช่ค่ะ แต่ fire ในที่นี้ใช้เป็น verb ค่ะ แปลว่าไล่ออก น้องเคยดูหนังฝรั่งไหมคะ จะไล่ออกทีเขาจะชี้หน้าแล้วก็บอกว่า you are fired อือฮึนั่นแหละ คุณถูกไล่ออกค่ะ เนี่ยฝรั่งจะชอบใช้คำนี้ค่ะ เวลาแบบในหนังนะ you are fired คุณถูกไล่ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะใช้บ่อยมาก <coughs> fire นะคะ เป็น verb แปลว่าไล่ออก มีคำไหนอีกบ้างคะ ไล่ออก fire dismiss ไล่ออกมันไปเลย kick off เตะมันออกไปนอกจากบริษัทไปเลย จุ้งไล่ออก axe sack dismiss kick off axe sack dismiss kick off axe sack เท่ากับคำว่า fire ค่ะ แปลว่าไล่ออก ไล่ออกก็แบบเป็นไงคะ เตะมันออกจากบริษัทไปเลยค่ะ ก็คือไล่ออก ถูกปะ fire dismiss kick off axe sack fire dismiss kick off axe sack แปลว่าอะไรคะ ไล่ออกค่ะ ตัวต่อไป <coughs> based on แปลว่าอะไรคะ ขึ้นกับค่ะ based on ใช้คู่กับ prepo on เสมอนะคะ แปลว่าขึ้นกับ ขึ้นอยู่กับ blah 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 ว่าไปค่ะเอาเท่านี้ก่อนเนาะ improperly ค่ะ แปลว่าอย่างไม่เหมาะสม im คือไม่ proper แปลว่าเหมาะสมค่ะ improperly ก็คืออย่างไม่เหมาะสมคำว่า fire ค่ะ ในหนังฝรั่งชอบเจอคำนี้ หัวหน้าเขาจะลุกขึ้นมาชี้หน้า แล้วก็บอกว่า you are fired แปลว่าอะไรคะ คุณถูกไล่ออกค่ะคำว่า fire เป็นคำนามแปลว่าไฟใช่ค่ะ แต่เป็น verb แปลว่าไล่ออก มีคำอื่นอีกที่แปลว่าไล่ออกค่ะ dismiss kick off axe sack fire dismiss kick off axe sack Fire dismiss kick off axe sack เป็น verb แปลว่าไล่ออกทั้งสิ้นค่ะ ตัวต่อมาคำว่า based on ค่ะ base ใช้คู่กับ prepo on เสมอนะคะคำว่า based on แปลว่าขึ้นอยู่กับอะไรว่าไปค่ะ เห็นป่ะอย่างในโจทย์ก็คือ based on what he said ถูกป่ะขึ้นกับสิ่งที่เขาพูดค่ะ ก็คือเหมือนกับว่า Maurer เขาบอกว่าเขาถูกไล่ออกอย่างไม่เหมาะสม แล้วเขาก็อ้างว่าสาเหตุที่เขาโดนไล่ออกอย่างไม่เหมาะสมอันเนี้ยมาจากข้อกล่าวหาที่ไม่ถูกต้องค่ะ ที่ว่าเขาไป assault airport executive ค่ะ ก็คือเขาไป assault ผู้บริหารสนามบิน อือฮึก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไล่ออก อือฮึเอ้ย เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาโดนไล่ออก อันนี้จากที่เขากล่าวนะคะทันไหม improperly นะคะ อย่างไม่เหมาะสม fire ค่ะ ตรงกับคำว่า dismiss kick off axe sack fire dismiss kick off axe sack แปลว่าไล่ออกค่ะ คำว่า based on แปลว่าขึ้นอยู่กับ เสร็จไหมเอ่ย เสร็จปะ เสร็จเนาะพี่เอาออกนะคะ แค่3คำเท่านั้นค่ะเอาออกนะ allegation แปลว่าอะไรคะ ข้อกล่าวหาค่ะ Allegation แปลว่าข้อกล่าวหา ตรงกับคำว่าอะไรคะ allegation accusation ค่ะ accuse แปลว่ากล่าวหา ถูกปะ allegation accusation assertion affirmation accusation เนี่ยค่ะ มาจาก verb คือคำว่า accuse accuse เป็น verb แปลว่ากล่าวหาอยู่แล้วถูกป่ะ accusation เป็นคำนามคือคำกล่าวหา assertion affirmation allegation แปลว่าข้อกล่าวหาค่ะ การกล่าวหา ข้อกล่าวหา การกล่าวหา executive ค่ะ แปลว่าผู้บริหาร อย่างคำนี้ค่ะ น้องเคยเห็นคำนี้ป่ะ CEO อนาคตที่น้องๆหลายคนอยากเป็นถูกป่ะคะ อยากเป็น CEO ของบริษัทใหญ่ๆ น้องรู้ไหมคะว่าคำว่า CEO ที่แปลว่าผู้บริหารระดับสูงตรงเนี้ย มันย่อมาจากคำว่าอะไรคะ Chief Executive Officer ค่ะ น้องรู้จักคำว่า CEO กันใช่ป่ะคะ น้องหลายคนอยากเป็นด้วยใช่ป่ะ พี่เชื่อค่ะ น้องหลายคนก็ต้องอยากเป็นแบบ CEO บริษัทใหญ่ๆ CEO บริษัทแบบดังๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ CEO คือเหมือนแบบเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นประธานอารมณ์นี้ คำว่า CEO ตรงนี้ย่อมาจาก Chief Executive Officer ค่ะ Chief ก็คือหัวหน้าถูกปะ Executive คือผู้บริหารค่ะ Officer นะ Officer คือแบบอารมณ์พนักงานเงี้ยค่ะ ก็คือหัวหน้าผู้บริหารทั้งปวงก็คือเป็น CEO นั่นเองก็เป็นแบบเหมือนประธานกรรมการอย่างนั้นนะ Allegation นะคะ แปลว่าข้อกล่าวหา แปลว่าการกล่าวหา ตรงกับคำว่า accusation assertion affirmation accusation assertion affirmation accusation ค่ะ มาจาก verb คือคำว่า accuse แปลว่ากล่าวหา executive ค่ะ แปลว่าผู้บริหาร อย่างคำว่า CEO อย่างเงี้ยมาจากคำว่า chief executive officer ค่ะ chief ก็คือแปลว่าหัวหน้า executive คือผู้บริหาร officer คือแบบพนักงาน ก็เป็นเหมือนแบบหัวหน้าผู้บริหารระดับสูงนั่นเอง เสร็จปะ Allegation นะคะ แปลว่าข้อกล่าวหา แปลว่าการกล่าวหา ตรงกับคำว่า accusation assertion affirmation ท่องพร้อมกัน allegation accusation assertion affirmation แปลว่าข้อกล่าวหา การกล่าวหาค่ะ executive แปลว่าผู้บริหาร CEO คือ Chief Executive Officer ทันไหม ได้คำตอบแล้วปะคะ ตอบข้อไหนเอ่ย ใครตอบข้อ A B boy มีปะ C cat มีไหมคะ และ D dog ล่ะคะ เฉลยเลยนะ น้องคะ น้องคิดว่าเขาโดนไล่ออกเพราะข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมที่กล่าวว่าเขาไปทำอะไรผู้บริหาร airport คะ เขาจะสามารถไปจับผู้บริหาร airport ได้ไหมคะ ใหญ่มาจากไหน ไปจับไปคว้าผู้บริหาร airport ตลกค่ะ D dog ตัดทิ้ง ถูกไล่ออกเพราะไปกระตุ้นผู้บริหาร airport เหรอคะ กระตุ้นมันดูความหมายแง่บวกไปน้อง ไม่น่าจะโดนไล่ออกนะคะณจุดนี้ เพราะฉะนั้น C cat ผิดค่ะ A N กับ B boy ตอบอะไรคะ น้องคิดว่าพอเขาไปโจมตีผู้บริหารระดับสูง หรือพอเขาไปบุกรุกคะ น้องคะบุกรุกผู้บริหารระดับสูง มันควรจะแปลเป็นอะไรคะ ไม่เข้าใจนะคะณจุดนี้ มันควรจะเป็นบุกรุกบ้านหรือบุกรุกที่ทำงานถูกปะคือ object ของคำว่าบุกรุกมันควรเป็นสถานที่ว่าบุกรุกเข้าไปในที่ไหน ไม่ใช่บุกรุกใครถูกปะคะ เพราะฉะนั้นข้อ B ก็ดูไม่ค่อย make sense ค่ะ เหลือข้อเดียวคือข้อ AN ค่ะน้องคะคำว่า assault ค่ะ แปลว่าโจมตี แปลว่าจู่โจมค่ะ ก็เหมือนกับคำว่า attack assault charge จำได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ จู่โจมโจมตีค่ะ มันจะมีคำว่า attack assault charge แล้วก็ assault ค่ะ แปลว่าจู่โจมโจมตีทันปะ attack assault charge assault ค่ะ แปลว่าจู่โจมโจมตี attack assault charge assault ค่ะ แปลว่าจู่โจมโจมตี ทันปะ เนี่ยค่ะ คือแปลแล้วนะ เขาหมายความว่า Maurer กล่าวว่าเขาว่าถูกไล่ออกอย่างไม่เหมาะสมค่ะ ในปีที่แล้ว เนื่องจากสิ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นข้อกล่าวเนื่องซึ่งสาเหตุของการโดนไล่ออกตัวนี้เขากล่าวว่ามันมาจากข้อกล่าวหาที่ไม่ถูกต้อง ที่ว่าเขาอะไปโจมตีผู้บริหารของสนามบินค่ะ คือพอเขาไปโจมตีปุ๊บแม่งก็เลยโดนไล่ออก ทันปะ เผื่อใครฟังไม่ทันนะคะ ข้อ C cat motivate อะไม่ใช่ เพราะ motivate มันแปลว่ากระตุ้น ซึ่งความหมายในแง่บวก ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะทำให้โดนไล่ออก ข้อ C cat จึงตัดไปค่ะ ข้อ D dog มันจะแปลว่าจับคว้า ถูกไล่ออกเพราะแค่จับคว้าผู้บริหารของสนามบินก็ไม่น่าจะใช่ป่ะคะ ก็ผิด ข้อ B boy invade แปลว่าบุกรุกค่ะ บุกรุกมันควรตามด้วยสถานที่อ่ะไม่ควรตามด้วยคน ถูกป่ะคือ object ตามหลังคำว่าบุกรุกควรเป็นว่าบุกรุกบ้านของคนนี้นะ ไปบุกรุกวัง ไปบุกรุกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะบุกรุกธนาคารอารมณ์นั้นอะบุกรุกควรตามด้วยสถานที่ แต่อันเนี้ยมันตามด้วยคน เพราะฉะนั้นคำว่าบุกรุกเลยไม่น่าจะใช่ค่ะ ก็เหลือข้อเดียวก็คือ attack นั่นเอง เห็นปะ assault นะคะ ความหมายเดียวกับ attack assault charge แปลว่าจู่โจม โจมตีค่ะ ทันไหมเอ่ย ทันเนาะได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 91 ตอบ ข้อ 1 ค่ะ attack โจมตีนั่นเอง ทันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตไปต่อเลยในข้อที่ 92 นะคะ สู้ๆนะคะน้อง อีก 10 ข้อจะหมดแล้วนะ สู้ๆค่ะ fighting ต่อกันเลยข้อ 92 ค่ะ